เปิดตัวมาราคาดีมาก หน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นิ้วนะ แล้วบอกเลยว่ามันสวยและก็ลื่นมากครับ ฟีเจอร์การออกกำลังกายก็มีมาให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โหมด และยังสามารถตรวจสอบสุขภาพเราได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อัตราการเต้นของหัวใจ การวัดออกซิเจนในเลือด ระดับความเครียด การนอนหลับก็สามารถดูได้แบบละเอียดเลย ที่สำคัญนะครับเขายังมี จี พี เอส แถมคุยโทรศัพท์ได้ด้วย สวัสดีเพื่อนชาว NEXT TECH ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาสมาร์ทวอทช์นะครับ วันนี้ดีมมีตัวใหม่ รุ่นใหม่เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันกับแบรนด์ Amazfit หรือว่า Zepp ที่เพื่อนๆรู้จัก ซึ่งในรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นอย่าง Amazfit bip ห้า นะครับ ต้องบอกว่าเปิดตัวมาราคาดีมาก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แต่สเปคกับฟีเจอร์ที่อัดมาเนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ แต่รีวิวการใช้งานจริงจะเป็นยังไง เรามา UNBOX เจ้า Amazfit bip ห้า ตัวนี้กันก่อนเลยครับ สำหรับตัวกล่อง Amazfit bip ห้า ตัวนี้นะครับ เราเห็นว่าดีไซน์ดูดีเลยนะ แล้วก็มีโลโก้ bip ห้า อยู่มุมขวาล่างด้วยครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีสกรีนคำว่า Up Your Game นะ ซึ่งเป็นสโลแกนของ Amazfit ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสเปคทั้งหมดของตัว Amazfit bip ห้า ตัวนี้ครับ พอเราเปิดกล่องขึ้นมานะครับ ก็จะเจอกับตัวนาฬิกา Smart Watch ของเรา ดีไซน์เนี่ยดูสวยทีเดียวนะครับ ดูด้านหลังครับจะมีจุดเว้าอยู่ให้เราเปิดขึ้นมา ก็จะเจอกับตัวคู่มือการใช้งานซึ่งมีหลายภาษาเลยครับสำหรับสายชาร์จที่ให้มาเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ แล้วเป็นแม่เหล็กแบบ สอง พิน ต้องบอกว่ามันดูดได้แบบแน่นมากๆ สบายใจเวลาชาร์จได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวหลุด ในกล่องก็จะมีมาให้ สาม อย่างครับ สำหรับดีไซน์ในรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันเน้นความเรียบง่ายแล้วก็โค้งมนครับ ดีไซน์โดยรวมเป็นแบบสี่เหลี่ยมมนๆ ดูมินิมอล หน้าจอเนี่ยเป็นจอ โอ แอล อี ดี นะครับ การสัมผัสการ touch เนี่ยต้องบอกว่ามันนุ่มแล้วก็ลื่นสบายตามาก เป็นหน้าจอขนาด หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นิ้ว บอกเลยว่ามันใหญ่เต็มตามากครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เนี่ยตัวนี้ดิมเชียร์เลย ตัวเลขใหญ่ตัวอักษรเห็นชัด นอกจากนี้ notification นะครับ หรือการแจ้งเตือนตัวอักษรก็ใหญ่มากๆเช่นเดียวกันครับ ดิมชอบมาก สำหรับสีที่ดิมได้มานะครับ จะเป็นสีดำ ซึ่งตัว body เนี่ยจะเป็นพลาสติกสีเทาเข้มๆครับ สำหรับรอยต่อตัว body นะครับ ที่สัมผัสเราจะไม่รู้สึกเลยนะ จะรู้สึกว่ามันกลืนเป็นตัวเดียวกับตัวหน้าจอเลยครับ สำหรับด้านข้างนะครับ เพื่อนๆจะเจอกับปุ่มเพียงแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะ จะเป็นปุ่มเอาไว้ปิดเปิดหน้าจอ แล้วก็เป็นตัว shortcut ในการเข้าเมนูนั่นเองครับนอกจากนี้ก็จะมีรูนะครับที่เป็นไมโครโฟน สอง จุดบริเวณมุมขวาล่าง สำหรับอีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายก็จะมีลำโพงด้วยนะ ดังนั้นสมาร์ทวอชในรุ่นนี้เราสามารถพูดคุยโทรศัพท์ได้ผ่านตัวบลูทูธนั่นเองครับ ทางด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้มาแบบครบๆเลยครับ นอกจากนี้เขายังมีเซ็นเซอร์ที่เอาไว้ tracking โหมดออกกำลังกายโดยอัตโนมัติถึง เจ็ด โหมดเลยนะ ในส่วนของการชาร์จนะครับก็จะเป็นแม่เหล็กแบบ สอง pin นะ แรงดูดเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยครับ ไม่ต้องกลัวหลุดระหว่างชาร์จ สำหรับตัวสายซิลิโคนที่เขาให้มานะครับเป็นสายยางซิลิโคนที่คุณภาพดีม มากๆ มีความยืดหยุ่น มีความเหนียวนะครับ แล้วก็มีการเก็บสายด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบออกกำลังกายนี่บอกเลยว่าสายแบบเนี้ยตอบโจทย์แน่นอนครับ มันไม่มีสายยื่นออกมาเกะกะให้ไปเกี่ยวเครื่องเล่นหรือเครื่องออกกำลังกายของเพื่อนๆได้เลยครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาสบายครับ feeling ในการใส่บนข้อมือนะครับ ตัวสายเนี่ยเราจะแทบไม่รู้สึกเลยนะ ยกเว้นมันจะเปียกน้ำหรือมีน้ำเข้าไปข้างใน เราก็จะรู้สึกคันๆบ้างครับ บริเวณขอบนิดเดียวแค่นั้นเอง แต่ถามว่ามันกัดไหมบอกเลยว่าไม่กัดครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวสายจะเป็นแบบ Quick Release ด้วยนะ เราสามารถถอดมาเพื่อเปลี่ยนสายได้ง่ายๆเลยครับ ในส่วนของขนาดสายก็จะเป็นแบบ ยี่สิบสอง มิลนะครับ สามารถหาซื้อได้ทั่วไป เรียกได้ว่าทำมาเพื่อให้เพื่อนๆเปลี่ยนสายได้แบบสบายๆเลย ในส่วนของสเปคเองอย่างที่ดีมบอกไปครับว่าหน้าจอเป็นแบบ โอ แอล อี ดี หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นิ้วนะ มีบลูทูธมาให้ครับ เป็นแบบ ห้าจุดสอง เพราะฉะนั้นเรื่องการ delay เนี่ยสบายใจได้เลยครับ ไม่มีปัญหาเลย ส่วนเรื่อง จี พี เอส นะครับเขามีมาให้ด้วยนะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะใส่ไปวิ่งนะครับ ตัวนี้สามารถ tracking ได้ นอกจากนี้ยังมีโหมดออกกำลังกายมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ โหมดนะครับ และยังสามารถตรวจสอบสุขภาพเราได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ การวัดออกซิเจนในเลือด รวมถึงระดับความเครียดด้วยครับ นอกจากนี้การนอนหลับก็สามารถดูได้แบบละเอียดเลย ตัวแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิแอมป์นะ จากการใช้งานจริงของดีมนะครับ เปิดทุกอย่างไว้เนี่ยจะใช้งานได้ประมาณ ห้า วันครับ แต่ทาง Zepp หรือทาง Amazfit เขาก็บอกนะครับว่าถ้าเกิดเราใช้โหมดประหยัดพลังงาน หรือโหมดนาฬิกาจะใช้งานได้ถึงเกือบเกือบหนึ่งเดือนเลยครับผม เรื่องลุยน้ำก็สบายใจได้ เพราะเขามาพร้อมมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกแปด สำหรับการใช้งานนะครับ เมื่อเราปัดลงมาก็จะเจอกับ shortcut แบบนี้เลยนะ จะมีโหมดห้ามรบกวน โหมดนอนหลับนะครับ การเปิดไฟฉาย ปฏิทินการควบคุมเสียง การตั้งเวลาหน้าจอ การเข้าโหมดภาพยนตร์ การล็อกตัวนาฬิกา ค้นหาโทรศัพท์และปุ่ม Setting ครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ปัดขึ้นมาก็จะเจอกับหน้าต่าง Notification ซึ่งเราสามารถอ่านภาษาไทยได้ และมีการจัดหมวดหมู่ไว้เป็นอย่างดีเลยครับ ตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมาก สามารถกด Clear Notification ได้ตรงนี้ นอกจากนี้นะครับ Display หน้าจอเนี่ยเราสามารถเข้าฟังก์ชันต่างๆได้ เช่น Heart Rate นะครับ กดเข้าไปดูได้เลยที่ตัว Wallpaper ครับ ตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะ จะต่างจากแบรนด์ที่เป็น Micro Brand นะครับ ตัวซอฟต์แวร์ทำออกมาได้ดีทีเดียวครับ ปัดไปทางขวาก็จะเจอกับตัวเมนูนะครับ ที่เราสามารถดูก้าวเดินได้นะครับ ดูการใช้พลังงานต่างๆได้ รวมไปถึงถ้าเกิดเราปัดมาอีกก็จะเจอการวัดสุขภาพเพียงแค่กดครั้งเดียวครับ จะวัดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ วัดออกซิเจนในเลือด แล้วก็ความเครียดครับผมจะใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบห้า วินะครับ มีบอกไว้ตรงนี้ พอครบแล้วก็จะบอกสถานะขึ้นมาแบบนี้เลยครับ ซึ่งความแม่นยำอาจจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งและตัวนาฬิกาที่เพื่อนๆใส่ด้วยนะครับ ก็จะมีการบอกระดับความเครียดนะครับ แล้วการเต้นของหัวใจนะ มีบอกค่า พี เอ ไอ นะครับ ว่าวันนี้สำเร็จไปกี่อย่าง ข้อมูลด้านการนอนก็สามารถดูได้หมดเลยครับ ไม่ต้องเข้าไปในที่แอปพลิเคชัน ก็สามารถดูแบบละเอียดได้ ตรงนี้ดิมว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับสำหรับสภาพอากาศเมื่อเรา sync กับตัวแอปพลิเคชันแล้วก็จะทำการเชื่อมต่อและบอกข้อมูลไว้ที่ตรงนี้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ดิม disconnect Bluetooth ไว้นะ จะได้มีการแจ้งเตือนขึ้นมาระหว่างที่ดิมรีวิวครับ การเปลี่ยนเพลงไปมานะครับ การเล่นเพลงสามารถควบคุมได้ครับ และก็หน้านี้จะเป็น shortcut ในการควบคุมเมนูต่างๆ ทั้งหมดนะครับ เราสามารถเข้าถึงเมนูตรงนี้ได้เพียงแค่ปัดซ้ายแค่ครั้งเดียว สำหรับปุ่ม Home หรือปุ่มทางด้านขวานะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าเมนูต่างๆ แบบนี้ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ สอง แบบครับ เป็นไอคอนอย่างเดียว หรือจะตั้งแบบคลาสสิกแบบนี้ก็จะเห็นว่ามันมีเมนูอะไรบ้างครับ ซึ่งดีมบอกเลยนะครับว่าแบบนี้เนี่ยตัวอักษรใหญ่แล้วก็เห็นไอคอนชัดเจนครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครจะซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ใส่ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ อ่านง่ายสุดๆเลย โหมดการออกกำลังกายก็มีมาให้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ โหมดครับ มีการออกกำลังกายที่เราหาไม่เจอก็ให้เข้ามาดูเพิ่มเติมได้นะ เราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ที่ปุ่ม Setting ตรงนี้ครับ การตั้งค่าที่ปุ่ม Setting เนี่ย เราสามารถ add กิจกรรมที่เราใช้บ่อยๆ ขึ้นมาเพิ่มเติมได้ครับ เช่นถ้าเกิดดีมจะ add การปีนเขาเพิ่มขึ้นมา ก็กดการปีนเขาเพิ่มเข้าไปตรงนี้เลยครับ สามารถสลับตำแหน่งขึ้นลงได้ นี่ก็จะมีshortcut ขึ้นมาแบบนี้ครับ โดยรวมแล้วดิมบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากครับ เมนูต่างๆ ฟีเจอร์ต่างๆ ที่มีให้มาเนี่ยครบถ้วนทั้งหมดเลย นอกจากนี้ยังสามารถโทรศัพท์ผ่านตัวระบบบลูทูธได้ สามารถ sync รายชื่อที่เราใช้บ่อยๆได้นะครับ กดเข้าไป add ในแอปพลิเคชันได้เลย นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถกดเบอร์โทรแล้วโทรออกได้ที่ตัวโทรศัพท์ได้เลยครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นหนึ่งของ Amazfit bip ห้า ตัวนี้เลย ฮัลโหลครับป๊าได้ยินไหม
ชัดแจ๋วเลย
ชัดแจ๋วเลย
อ่า ไม่มีเสียงรบกวนอะไร
แต่ลำลำโพงฝั่งนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ อันนี้ป๊าพูดแบบติดปากเลยใช่ไหมครับ
พูดแบบติดปากเลยใช่
อืม ถือสายปกติเนาะ
ไม่ได้เปิดสปีกนะเออถือสายปกติ
นอกจากนี้นะครับคุณผู้หญิงสามารถตั้งค่าเพื่อดูรอบเดือนได้ด้วยนะ ใครที่ขี้ลืมบ่อยๆนะครับ มีการค้นหาโทรศัพท์ให้เหมือนเดิมนะ ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับที่ได้ใช้บ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นตัว display หรือหน้าจอ ตัวนี้เราสามารถ add ได้หลายตัวเลยครับ นอกจากนี้เรายังสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยนะ ถ้าเกิดมีตัวดินสอขึ้นมาบริเวณด้านล่างครับ เช่นอันนี้ดิมจะเปลี่ยนจากแบตเตอรี่เป็นการดูอัตราการเต้นของหัวใจก็สามารถทำได้ แต่ขึ้นอยู่กับตัวหน้าจอด้วยนะครับ ว่าเพื่อนๆเลือกแบบไหนแต่ละแบบจะไม่เหมือนกันครับ การตั้งค่ารูปแบบเวลาเราก็สามารถทำได้นะว่าจะดูแบบ สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าจะตั้งตามโทรศัพท์ไปเลย รวมถึงรูปแบบวันที่นะครับ ใครถนัดแบบไหนลองเลือกดูจะเป็นปีเดือนวันวันเดือนปีนะครับ ลองตั้งดูมันแบบ freedom มากๆ นอกจากนี้นะครับ การแสดงผลหน้าจอนะ เรื่องความสว่างเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเลยครับ จอตัวนี้คือสว่างมาก ความสว่างหน้าจอเราสามารถปรับ smooth ขึ้นลงได้แบบนี้เลยครับ เพราะเขาเป็นจอ โอ แอล อี ดี ครับ การแสดงผลหน้าจอสามารถตั้งสูงสุดได้ที่ สามสิบ วินะครับ สำหรับความ Privacy นะครับเราสามารถปิดการแจ้งเตือนของหน้าจอได้นะถ้าเกิดมีข้อความใหม่มาเนี่ยมันก็จะแค่สั่นนะครับหน้าจอจะไม่โชว์ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันครับการควบคุมการเปิดปิดเสียงต่างๆการสั่นอยู่ในนี้นะครับสามารถตั้งค่าได้นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถเปิดการวัดการออกกำลังกายแบบออโต้ได้ด้วยนะแล้วก็ปุ่มด้านขวาตรงนี้นะครับเราสามารถเพิ่มฟีเจอร์ด้วยการกดค้างได้นะครับโดยเราจะตั้งเป็นเมนูไหนก็ได้โดยดิมตั้งเป็นการออกกำลังกายครับถ้าดิมกดค้างไว้แบบนี้ก็จะเข้าสู่เมนูออกกำลังกายแบบนี้เลยครับอันนี้ลองดูนะครับว่าเพื่อนๆอยากตั้งค่าปุ่มนี้ให้เป็นแบบไหน มาดูตัวแอปพลิเคชันอย่าง Zepp กันบ้างครับต้องบอกว่าตัว Zepp เนี่ยเขามีการพัฒนาแตกแบรนด์มาจาก Xiaomi นะตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะมีความคล้ายกันอยู่ Zepp เนี่ยเขาโฟกัสเรื่องสุขภาพได้ดีมากๆและตัวแอปมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ดิมได้ใช้เลยครับการเก็บข้อมูลสุขภาพมีความละเอียดและก็ดูง่ายมากขึ้นนะครับการดูค่าต่างๆดูได้ละเอียดมากขึ้นกว่า gen ก่อนๆเยอะมากครับและที่สำคัญตัวแบรนด์ Zepp หรือ Amazfit เนี่ยผลิตภัณฑ์เขาอึดมากๆนะครับดูข้อมูลด้านสุขภาพแล้วมาดูการตั้งค่าตัว Smart Watch ของเรากันบ้างครับสำหรับ Amazfit Bip ห้า ตัวนี้เราสามารถตั้งค่าเปิดปิดการเก็บสุขภาพของเราได้ละเอียดมากๆครับทั้งในแอปทั้งตัว Smart Watch เลยการแจ้งเตือนต่างๆเรายังสามารถเปิดปิดได้แบบอิสระเลยนะสามารถเลือกเปิดแอปพลิเคชันได้นะครับว่าจะให้เตือนแอปไหนบ้างนะครับเขายังมีการจัดหมวดหมู่ให้เราเข้าใจแบบง่ายๆด้วยเช่นเวลามีอีเมลใหม่จะเปิดหรือจะปิดไหมนะครับตัวตั้งค่าหน้าจอเนี่ยดีมองว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้เลยครับคือจอเขาอะสวยมากนะครับเป็นจอ โอ แอล อี ดี ที่สวยจริงๆตัวหน้าจอนะครับดีไซน์ทำออกมาได้ดีมากครับโดยรวมแล้วดีประทับใจ App Store นะครับอีกลูกเล่นหนึ่งของ Zepp เลยครับเราสามารถลงแอปพลิเคชันเพิ่มเติมลงไปตัว Smart Watch ของเราได้ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องคิดเลขนะครับการแจ้งเตือนการดื่มน้ำรวมถึงเขามีเกมให้เล่นด้วยนะตรงนี้ดีมองว่ามันเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นหนึ่งนะครับของทาง Zepp ที่ไม่เหมือนแบรนด์อื่นและก็ใช้งานได้จริงด้วยครับสำหรับเมนูการตั้งค่านาฬิกาเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว Smart Watch เลยครับเราสามารถตั้งได้คล้ายๆกันเลยนะดีมองว่าทาง Zepp เขาฉลาดมากนะครับที่ทำให้ Smart Watch อ่ะมันตั้งค่าได้เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับในแอปเลยเพราะว่าเราไม่ต้องเปิดแอปไปมามันเสียเวลาครับนอกจากนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเปิดใช้งานการโทรเนี่ยต้องมาเปิดในแอปพลิเคชันก่อนนะครับนี่ตั้งค่าบลูทูธอะไรให้เรียบร้อยนะจากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อครับผมเพียงเท่านี้เราก็สามารถโทรศัพท์ผ่านตัว Smart Watch ของเราได้แล้วครับสำหรับการค้นหาตัวนาฬิกาของเราก็สามารถทำได้ที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับการอัปเดตซอฟต์แวร์ต่างๆก็มีมาให้เหมือนเดิมสามารถเช็คได้เรื่อยๆที่ตรงนี้เลยครับสำหรับการใช้งานก็สามารถ match ได้หลายลุคครับไม่ว่าจะเป็น everyday look หรือว่าลุคแบบ sport sport แบบ business look หรือว่าจะเป็น casual look แบบนี้ก็ได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ดูรีวิวการใช้งานจริงกันไปแล้ว เพื่อนๆคงเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าฟีเจอร์หรือฟังก์ชันรวมถึงสเปคที่เขาให้มาเนี่ยมันจัดเต็มมากนะครับสำหรับตัว Amazfit ในรอบนี้ ต้องบอกว่า Amazfit Bip เนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่เป็นราคาเบาๆนะครับมีการลดเกรดวัสดุลง เพื่อให้ได้สเปคที่มันดีนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆสำหรับการใช้งานจริงที่ดิมได้ทดสอบนะครับประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ดิมรู้สึกยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับสำหรับข้อดีนะครับที่ดิมเจอเลยก็คือตัวหน้าจอเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่แล้วจอสวยแล้วก็สู้แสงด้วยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยดีมว่ามันตอบโจทย์ใน rate ราคานี้นะครับดีมกล้าพูดเลยว่านี่คือหน้าจอที่ดีที่สุดเท่าที่ดีมเคยใช้งานมาเลยครับทั้งความลื่นแล้วก็ความสวยงามเรื่องที่สองครับฟังก์ชันหรือฟีเจอร์ในการออกกำลังกายที่เขาให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ โหมดเนี่ยมันเยอะมากแล้วเพื่อนๆสามารถเลือกปรับแต่งได้เองด้วยนอกจากนี้ถ้าเกิดใครที่เป็นสายออกกำลังกายนะรุ่นนี้คือตอบโจทย์เลยครับเขาทำออกมาเพื่อคนออกกำลังกายโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็น display หน้าจอหรือตัวสายซิลิโคนเนี่ยมันใช้งานง่ายครับแล้วก็มีการเก็บสายเรียบร้อยเลยน้ำหนักก็เบาครับตัวนี้ถ้าเกิดจะถามดีว่าเหมาะกับใครเหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบออกกำลังกายมากๆเลยครับข้อดีข้อที่สามนะครับที่ดีมเจอคือในเรื่องการ tracking สุขภาพต่างๆมันสามารถตรวจจับได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจออกซิเจนในเลือดความเครียดรวมถึงการนอนนะครับซึ่งเราสามารถเลือกตั้งได้หมดเลยนะว่าจะให้มันวัดทุกๆกี่นาทีนะครับตัวแอปพลิเคชันก็ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายครับผมนอกจากนี้นะครับดีไซน์ตัว ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ตัวนาฬิกาเขานะดิมว่ามันใช้งานได้ง่ายและก็ใช้งานได้จริงเราสามารถ custom เมนูต่างๆได้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากนะเราไม่ต้องพึ่งแอปพลิเคชันตลอดเวลาครับนอกจากนี้ในการอ่าน notification เราก็เห็นชัดเจนตั้งค่าได้ครบหมดเลยแทบจะจบในตัว Smart Watch อยู่แล้วแน่นอนว่าพูดมาข้อดีมันเยอะมากเลยครับแต่ตัวดิมเองก็ยังเจอข้อสังเกตอยู่ครับสำหรับดีมนะครับใน rate ราคาไม่เกิน สองพันห้าร้อย เนี่ยตัวนี้ทำออกมาโดยรวมคือ perfect มากครับถ้าเกิดคะแนนเต็มสิบดีมกล้าให้สิบเลยแต่ข้อสังเกตที่ดีมเจอนะครับดีมขอตินิดเดียวจริงๆครับสำหรับ Amazfit Bip ห้า ตัวนี้ก็คือในเรื่องการเชื่อมต่อบลูทูธกับตัวโทรศัพท์ครับเพื่อนๆอาจจะเจอปัญหาตัวนาฬิกานะครับกับตัวโทรศัพท์เนี่ยมันหลุดการ sync กันบ่อยๆครับแม้เราจะเปิดตัวโทรศัพท์มันขึ้นบลูทูธอยู่ตลอดเวลาก็จริงแต่เวลาเราดูเนี่ยการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันเนี่ยมันหลุดไปแล้วครับซึ่งส่วนตัวตอนนี้นะครับดิมใช้ iPhone สิบสี่ Pro นะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งจุดที่เอาไว้พิจารณาแต่ดิมต้องบอกว่าในการที่มันไม่ได้ sync กับโทรศัพท์ตลอดเวลามันก็มีข้อดีมันอาจจะช่วยเรื่องประหยัดพลังงานนะครับแต่เรื่องการแจ้งเตือนมันก็จะหายไปนั่นเองดังนั้นถ้าเพื่อนรู้สึกว่าตัวสมาร์ทวอทช์มันไม่แจ้งเตือนเนี่ยก็ให้ลองเปิดโทรศัพท์นะครับแล้วกดเปิดแอปขึ้นมาใหม่เพื่อให้มันทำการ connect กันนั่นเองครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับใครที่เหมาะกับ Amazfit Bip ห้า ตัวนี้อย่างแรกเลยครับเพื่อนๆที่มีงบประมาณประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนข้อที่สองนะครับคนที่ชอบออกกำลังกายดูสายเขาเก็บแบบละเอียดมากนะแล้วก็น้ำหนักเบานะครับมีโหมดการออกกำลังกายเยอะดังนั้นตอบโจทย์แน่นอนครับคนที่สามนะครับก็คือคนที่อายุเยอะๆหรือรู้สึกว่าสายตาไม่ค่อยดีจอใหญ่ขนาดนี้นะครับสบายตาแน่นอนครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของดีมเพื่อนๆดูรีวิวแล้วมีความเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับมีให้เลือกหมดเลยทั้ง Shopee Lazada นะครับใน Zepp Official Store ซึ่งราคาที่เขาเปิดตัวอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับแต่ในช่วงโปรโมชั่นเขามีของแถมแล้วก็มีส่วนลดด้วยลองติดตามกันให้ดีนะครับอ๋อลืมบอกไปตัวนี้เขาเป็น Official Store นะครับดังนั้นเขาจะมีบริการหลังการขายด้วยหนึ่งปีนะถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดีมและทีมงาน NEXT TECH ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่แบบนี้จะได้ไม่พลาดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ